เอานาวาร่าเครื่อง 2.5 นะคะ เอาเป็นแบบว่ารถใช้งาน
นะคะ
มาให้นะพี่วายมือนี้มาแบบบรรยากาศธรรมศาสตร์แห้งนะคะ
ใช่
โดยรอบให้ดูไปเลยนะคะ ว่าขับรถเข้ามาเนี่ย สภาพเป็นไงคือช่วงล่างดีมากเลยนะ
สายลุยสายลุย
สายลุยไม่คุยให้เสียเวลา
อ่ะฮะ
กับคันนี้เลยจ้า
นิสสันนาวาร่านะคะ NP 300 2.5E ปี 18 ค่ะ
จ้ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงค่ะ สวัสดีจ้านัทสื่อนะคะ
สวัสดีค่ะวายนะคะ
โอเคมาวันนี้เอานาวาร่ามาให้นานๆทีจะเข้าเนาะผู้ใดกำลังจับกำลังจองอยู่นะคะต้องรีบจองมาเด้อพี่น้องนะคะ
จ้า
เปิดราคาขายอยู่ที่
420,000 บาท
เท่านั้นนะจ้าและที่สำคัญมีโปรช่วยผ่อนให้อีก
12 เดือน
12 เดือนแรกก็ไปผ่อนเพียงแค่
3,800 บาท
ถูกมากๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นหมดโปรโมชั่นแล้วค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
ถูกต้อง 8,400 บาทไปเลย
อันนี้คือโปรฟรีดาวเนาะ
ถูกต้อง
ถ้าเกิดดาวเพิ่มค่างวดก็จะต่ำลงแล้วแต่ระดับเลย
ถูกต้อง จ้ะกระจังหน้าโครเมียมตาไฟใสกลิกนะคะ
ใช่คันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ดูแบบเรียบหรูเนาะ
อ่าฮะ
แล้วก็แม็กอัลลอยติดรถแบบนี้ ถ้าเกิดว่าอยากได้แม็กซิ่งยางซิ่งใส่ให้ไหม
จ้ะ จัดให้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
C8 RE 3 0 RPF 1
ฟรี ฟรี ฟรี
PE 3 7
ฟรี ไป อ่ะ แผ่นเพจอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ ข้างในเลขไมล์90,000 กิโล มีวิทยุให้นะคะ เกียร์ดูลแม็ก6 speed ด้านในจะเป็นสีครีมนะ อาจจะมีความเลอะเทอะง่ายนะคะ แต่ว่าเบาะขาดเนี่ย เดี๋ยวเราหุ้มเบาะให้ใหม่ใช่นะคะ
เย็บให้
กระจกปรับเป็นไฟฟ้าสะดวกสบายต่อการใช้งาน
แน่นมากไหมคะ
แน่นจริง แน่นแบบว่าแน่นไม่ไหว
แน่นไม่ไหวนะคะ ปังไม่ไหวนะคะ
ฟังไม่ไหวค่ะ
น็อตเดิมๆซอกประตูเดิมๆนะคะ ร่องรอยเก็บสีให้รับรองใหม่กิฟนะคะ liner เดิมๆนะคะ ลูกค้า บล็อกแม่แรงยางอะไหล่ก็ทางนี้เลยจ้า อยู่นี่นะคะ ครบเด้อเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องข้างหน้ากันได้เลย ลูกค้าท่านใดอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ทักมาส่วนตัวได้เลย
ทักมาได้เลยนะคะ อ่ะน็อตเดิมไม่มีแกะสังเกตได้นะคะร่องกงร่องแก้ม เดิมๆจากโรงงานนะคะ
แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้น็อตไม่มีรอยถอดเลยนะคะเม็ดอาร์ก็ชัดเจน
ปล่อยเด้อ ใส่งานได้ยาวๆพี่น้องบ่ต้องห่วงนะคะสำหรับนาวาร่า
อ่าฮะ
ใช้งานได้ใช้งานดี
ค่ะ
เป็นกระบะพันแกร่งอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามอง
เทอร์โบด้วยใช่ไหมเขาบอก
ใช่นะคะอ่ะใครที่สนใจอยากจับอยากจองคันนี้พี่ไวฝากช่องทางหน่อยจ้า
เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะเลือกทักเลือกโทรกันเข้ามาได้เลยและอีกอย่างหนึ่งอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องมานะคะ
ทำยังไงคะ
มีบริการ
ทำสัญญาให้ถึงที่
ส่งรถฟรีถึงบ้าน
แก้ว